สวัสดีครับพบกับรายการบีนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับเกม Don't Starve Reign of Giants Where There a Winson นั่นเองครับ มาเริ่มกันเลย ผมจะ new game เป็น Reign of Giants นะครับ และ character ก็จะเป็นนี่ผมปลดล็อกได้ถึง เวนดี้แต่ว่าผมยังปลดล็อกตัวอื่นไม่ได้ ดูสิเวสไอเวเบอร์ก็ยังปลดไม่ได้ เราจะเลือกเป็นวิลสัน วิลสันก่อนดิ โอเค แอปไฟ start ท่านนจะได้ยินเสียงกันใช่ไหมครับ นั่นแหละ มา อุ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเสียงแป๊บนึง มากันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะ แล้วก็ ที่จริงผมกด WUSD ก็ได้นะ แต่แบบนี้ผมคิดว่าถนัดกว่า โอ้เจอ wormhole ด้วย มาอย่างนี้ อุ้ยเว้า มากันต่อนะครับ เมื่อกี้มืด เมื่อกี้สงสัยเข้า wormhole แล้วมืด อันนี้เล่นแน่นๆแล้วเนี่ย ตรงนั้นเจอฟินด้วย โอ้ หมู เนื้อหมู ว้ายนี่ ตะภาพน้ำ ตะภาพน้ำ แบนหมู ปลาปลากระเป๋าขี้ เจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย นี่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  นี่นี่นี่ เจอแล้ว ต้นไม้ต้นสุดท้ายชวิง ชอบชอบ ผมคิดว่ากด spacebar ยังดีกว่าอีก เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ Go for the eye ตัดต้นไม้ต้นสุดท้ายแล้วเมื่อไหร่จะมืดเนี่ยอยากให้มืดอ่ะไม่เอาไม่อยากให้มืดอ่ะ มีต้นไม้เต็มเลยถ้างั้นขอชมต้นไม้ก่อนนะครับปะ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  ปะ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 เอะ ปะปะ Bird nut tree Bird nut อะไรคือ bird nut อะไรคือนก อะไรคือดอกไม้ แล้วเราสามารถกิน แครอท ปลา ก็ไม่อยากกินหรอกนะกินเพื่อหิว ยังไงก็กินดอกไม้ไปก่อนก็ได้ดอกไม้ เชื่องน่ากินซะเหลือเกินกินแล้วนะครับงอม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 เพิ่มแค่หนึ่ง ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงเหรอ ฉันไม่สามารถทำอันนั้นได้ จะผ่านวันแรกอยู่แล้วรีบ รีบด่วนถ้าไม่งั้นตายกันอย่างแงถ้างั้นขอสร้างแคมป์ไฟก่อนนะกันนะ โอ้แสงสว่าง มันคืออะไรเนี่ยกองไฟไงโง่ เราจะมาทำ นี่วิเศษ แล้วก็เพิ่มต้นไม้ โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเพิ่มเยอะก็ได้ แล้วก็กุ๊ก เราเป็นเชฟใช่ไหม นี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้แล้วก็ birch nut birch nut เราเอาไปปลูกมันดีกว่า2ต้นพอ ห่วงแต่ปลูกเราควรที่จะปลูกคืนด้วย เราต้องทำนายป่าและปลูกป่าคืนด้วยนะครับ แต่ในชีวิตจริงเราควรที่จะปลูกคืนมากกว่าตัดไม้ตัดถางป่านะเนี่ย โอ้ my god เราจะไม่ฆ่าตัวนั้นเพราะถ้าฆ่าแล้ว เรากินเนื้อดิบๆมันจะลดค่าสมองใช่เมื่อไร เหรอ เนาะ ต้องมีคำว่าเหรอด้วยนะ ใช่เมื่อไร เอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวันนี้แล้ววันต่อไป ผมขอไปตัดไม้ให้เรียบก่อนแล้วผมค่อยกลับมาดีกว่าถ้างั้นรอก่อนรอก่อนรอก่อนเข้าใจไหม โอเคปลูกต้นไม้ตรงนี้เลยเอา กำเดี๋ยวปลูกที่อื่นก็ได้งอนละ โอ้ได้เมิร์ดนัดเต็มเลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ วินสันนายยังโอเคอยู่หรือเปล่า ไม่ เมื่อไหร่จะผ่านอีกวันหนึ่งไปเนี่ย กิน อ้าว ต้นไม้โตแล้วเย่ตัดต้นไม้กันเถอะ ตัดต้นไม้ด้วยกันไหมเอ้ยไม่ใช่ Take that nature ดิ ตอนนี้พระจันทร์ครึ่งดวงนะถ้าพระจันทร์เต็มดวงก็สามารถออกไปได้ มีต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ โอ้โหเมื่อไหร่จะเช้าขอร้องเช้าหน่อยเช้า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  LOL เอาไปก่อนเอื้อ LOL มันเป็นยังไงบ้างไหนแดะคอฟฟี่ ตัวตุนถึงกับอยู่ใกล้ๆเลย คืนแรกนี่เป็นอะไรที่ยาวนานมาก คืนแรก แล้วก็ โอ๊ยขอตัวไปถางไม้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมคิดว่าหาฟลินไม่เจอเพราะขวานมันแตกไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ตัดไม้ต้นแรก เอ้ยต้นที่สองดีแต่มันก็ หาไม่เจออยู่ดีอะ แล้วฟลินหายไปไหนเนี่ย LOL เข้าไป ไม่ไม่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่ไหนเนี่ย หิวด้วยเนาะหิวด้วยก็กินที่ครับงาม งาม โอ้นี่มันของอีกงามงามงามเต็มจบ เราควรที่จะทำฟลิน แต่เราหาฟลินไม่เจอ ทำไงดี กลับเลย ตรงไหนมีฟลินปั้งอะ ตรงนั้นมีเบย กับ wormhole ถ้างั้นไปที่ wormhole กันดีกว่า wormhole เราดูดเข้ามาแล้วมันจอมันก็ดำเลย ดำเพราะแม่อะไรรู้ไหม ดำเพราะอะไรก็ไม่รู้บังกล้อง เดี๋ยวขอไปตามหาฟินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ